สวัสดีครับ หลายท่านนะครับที่ได้ฝึกตัวการใช้ การสร้างแล้วกันเนาะอย่าบอกว่าการใช้อะไรการสร้างนะเพราะว่าสอนให้เราสร้าง แผนงานด้วย Google Sheet นะครับหลักๆคือเราต้องสร้างให้เป็นก่อนนะครับการนำไฟล์คนอื่นมาแก้ไขมันเป็นเรื่องง่าย จริงๆมันก็ไม่ง่ายนะครับอาจจะยากด้วยซ้ำไปถ้าเราไม่รู้ที่มาที่ไปของ ตัวโปรแกรมนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราสร้างเป็นเนี่ย มันก็จะง่ายนะครับในเรื่องของการใช้สูตรการใช้เซลล์นะครับว่าสูตรแต่ละสูตรมันใช้งานยังไง เซลล์แต่ละเซลล์มันมีความสำคัญยังไงนะครับแล้วก็เราจะมอนิเตอร์ แผนงานนั้นยังไงนะครับทีนี้ เมื่อเราจบแผนงานไปแล้วนะครับรู้สึกว่าจะมีกี่ EP อ่ะมี6ประมาณ6 EP ใช่ไหมก็ย้อนกลับไปดูได้หรือ ก็กลับไปดูที่ผมมัดรวมให้แล้วนะอยู่ใน YouTube นะครับก็ลองไป ฝึกฝนกันดูนะครับทีนี้ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของการทำแผนงาน 3 week schedule ทำไมต้องเป็น 3 week นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราทำแผนงานเนี่ยเราก็จะมีแผนงานในส่วนของที่เป็น Master Plan นะครับ Master Plan ก็คือแผนงานทั้งโครงการเลยทุกกิจกรรมทั้งโครงการเป็นภาพรวมทั้งหมดเลยวันเริ่มวันจบหรือมีการตรวจสอบระหว่างทางทำ milestone ตำแหน่งไหนงานอะไรนะครับอย่างงวดงานก็ถือว่าเป็น milestone อย่างหนึ่งนะครับหรือการส่งพื้นที่สำคัญสำคัญให้งานที่เป็นปาร์ตี้อื่นภายนอกเนี่ยอันนั้นก็อาจจะจัดเป็น milestone ด้วยก็ได้งานแล้วเสร็จของโครงการเสร็จเมื่อไหร่อันนั้นก็คือเป็นตัวแผนงานหลักที่เราจะต้องไปเขียนซึ่งเราก็เขียนได้หลายแบบนะครับอาจจะเขียนในตัว Microsoft Project อันนี้ก็อาจจะใช้งานง่ายแต่หลายท่านอาจจะไม่ค่อยถนัดเรื่องของ Microsoft Project เพราะงั้นถ้าเกิดไม่ถนัด Microsoft Project เราก็จะกลับมาใช้ที่ ในส่วนของ Excel นะครับทีนี้ Excel เนี่ยมันก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าทุกคนก็อาจจะใช้ Excel มานานแล้วทีนี้ผมก็อาจจะมีตัวเลือกอีกตัวหนึ่ง นะครับก็คือตัว Google Sheet นะครับที่สอนมาตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 6 ทีนี้ หลังจากนั้นมาเนี่ยพอเรามีแผน Master Plan แล้วเนาะเราก็จะเอาตัว Master Plan มาทำเป็นแผนงานรายเดือนนะครับเดือนนี้เรามีเป้าหมายสั้นๆในช่วง 1 เดือนเนี่ยคืออะไรนะครับแต่ว่ามันก็มีอีกอันนึงก็คือจริงๆไอ้3 week เนี่ยก็คือเป็นแผนงาน 7 วันถ้าผมมองคือแผนงานที่เราจะต้องมอนิเตอร์แค่ 7 วันก็คือ this week แต่ว่าเราเอามา3 week เนี่ยเพราะว่าเราต้องการที่ จะเอามาติดตามเปรียบเทียบสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราทำไปเนี่ยได้ความก้าวหน้า อะไรบ้างได้มาเท่าไหร่อะไรสำเร็จอะไรไม่สำเร็จนะครับและสัปดาห์นี้เราที่จะต้องมาทำต่อก็คือ this week เนี่ยจากวันนี้ไปอีกประมาณ 7 วันเนี่ย เราจะทำอะไรนะครับเราจะทำอะไรแล้วเปอร์เซ็นต์สะสมจาก week ที่แล้วเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะต่อมาก็คือแล้วหลังจากสัปดาห์นี้ไปเนี่ยสัปดาห์หน้าเนี่ยเรามีเป้าหมายจะทำอะไรนะครับเพราะงั้นเวลาการที่เราทำ 3 week เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเรามีเป้าอยู่ที่7วัน7วันนี้ที่เราจะทำงานตั้งแต่วันนี้ไปอีก7วันนะครับแล้วก็มีแผน ล่วงหน้าไปอีก7วันนะครับมันเหมาะกับ การทำงานวางแผนระยะสั้นนะครับโอกาสที่เราจะวางแผนพลาดเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับเพราะมันเป็นแผนระยะสั้น สิ่งหนึ่งถ้าเรามีแผนพวกนี้จะทำให้เราเห็นอะไรบ้างนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นเรามาดู ความสำคัญของตัวแผนงานก่อนดีกว่านะครับว่าแผนงาน 3 week เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องมีอะไรบ้างโอเค อันลำดับแรกก่อนก็คือเราต้องมีตัว รายละเอียดของงานนั่นก็คือตัว description ตรงนี้นะครับเราต้องมี description ก่อนนะครับว่า description เนี่ยงานหลักคืองานอะไรเช่น งานหลักก็คือ อย่างพอเราวางแผนงาน 3 week เนี่ยเราจะต้องทำงานกิจกรรมให้ work breakdown เราต้องย่อยให้ละเอียดที่สุดเท่าที่เราจะคิดออกนะครับเพราะงั้น skill หรือประสบการณ์ของแต่ละคนเนี่ยมัน คิด กิจกรรมงานไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะคิดว่ากิจกรรมย่อยแค่นี้เอาไปรวมกับอีกกิจกรรมหนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะครับโอเคอันดับแรกคือเราต้องมี description เรามีกิจกรรมหลักเช่นกิจกรรมหลักเราบอกเลยว่า1เราจะทำงานฐานราก นะครับโอเคผมสมมุติว่า ตรงนี้กิจกรรมหลักเราเนี่ยกิจกรรมหลักเนาะที่เราจะต้องทำกิจกรรมหนึ่งเนี่ยก็เช่นงานฐานรากถูกไหม ถ้างานฐานรากกิจกรรมย่อยของงานฐานรากเริ่มต้นตั้งแต่อะไรครับ ผมอาจจะเอาตัว ตัดเข็มใช่ไหมตัดเข็มออกแล้วกันนะตัดเข็มไม่เอาเพราะว่าตัดอาจจะตัดจบแล้วเริ่มตั้งแต่การ งานปรับทรายนะครับ เริ่มตั้งแต่งานปรับทราย บดทรายจริงๆก็ทรายบดอัดแน่นอนเนาะแล้วก็บวกคอนกรีตหยาบ บวกคอนกรีตหยาบนะครับอันนี้คือ1กิจกรรมแล้วพอหลังจากนั้นมาทำอะไรครับ ก็อาจจะ ประกอบเหล็ก ทีนี้งานประกอบเหล็กเนี่ยจริงๆมันอาจจะแยกย่อยไปอีกได้นะก็คือประกอบเหล็กนี่คือนี่ติดตั้งในหลุมแล้วนะแต่มันจะมีงานประกอบเหล็กก่อนหน้านี้ก็คืองานเตรียมเหล็กเนี่ยก่อนหน้านี้อีกนะครับก่อนหน้านี้อาจจะทำพร้อมกับงานตัดเข็มก็ได้อันนั้นก็คืออาจจะไปอยู่ในกิจกรรมย่อยของ ช่วงระหว่างที่ทำพร้อมกับงานตัดเสาเข็มก็คืองานประกอบตัวเหล็กเสริมฐานรากส่วนนี้คืองานประกอบเหล็กประกอบเหล็กบวกเข้าแบบ โอเคเห็นไหมเข้าแบบทีนี้ในเหล็กฐานรากเนี่ยก็อาจจะมีแบบเสาเหล็กเสาอยู่ด้วยนะครับเข้าแบบเข้าแบบเสร็จทำอะไรครับ ก็อาจจะมาเทคอนกรีต เทคอนกรีตเสร็จเราก็อาจจะ รื้อแบบ เนาะรื้อแบบเสร็จตรงนี้นะรื้อแบบสักวันหนึ่งอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็มาในส่วนของ งานถมนะถมดิน จริงๆแล้วเสร็จแล้วก็ รื้อแบบบวกบ่มคอนกรีตเนาะ ที่บ่มคอนกรีตเนี่ย โดยปกติปัจจุบันก็อาจจะบ่มเป็นน้ำยาใช่ปะ ทาน้ำยาให้จบหรือว่าซีล พลาสติก ทาน้ำยาซีลพลาสติกแล้วก็กบดินนะครับอันนี้อาจจะจบในส่วนของงานฐานรากแล้วก็ต่อด้วย งานเสาตอหม้ออะไรประมาณนี้เนาะโอเคทีนี้พอ โอเคที่ผมอาจจะเรียงลำดับผิดขอ ข้ามไปอีกบรรทัดหนึ่งนะครับโอเค เพราะว่าอันนั้นเป็น actual ถูกไหมบรรทัดย่อยคือ actual ก็ต้องมีกิจกรรมย่อยแบบนี้ทีนี้ถ้าเกิดมันไม่พอก็อาจจะ มีการเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ถมดิน ประมาณนี้นะครับ เทคอนกรีตหรือแบบถมดินอันนี้คือในส่วนของกิจกรรมแรกทีนี้เราก็มากำหนดว่าถ้างานปรับทรายเทคอนกรีตเริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับใช้เวลากี่วันนะครับเพราะงั้นเอาเซลล์นี้บวกกันก็จะได้เท่ากับตัวนี้ ประมาณนี้นะกิจกรรมต่อมาทำต่อจากประกอบเหล็กทำต่อจากตัวนี้ ทำต่อจากตัวนี้มาแบบนี้นะครับ เข้าแบบประกอบเหล็กอาจจะสัก2วัน ก็อันนี้ก็บวกกันนะก็ได้ตัวนี้ เทคอนกรีตก็ทำต่อจากตัวนี้หรือเราอาจจะใส่ไปว่าเข้าแบบเสร็จแล้วตรงนี้มีตรวจสอบด้วย นะครับมีตรวจสอบด้วยก็คืออาจจะส่งตรวจงาน ประกอบเหล็กงานเข้าแบบนะครับก่อนที่จะมาทำตัว เทคอนกรีตนะครับโอเคพอเทคอนกรีตเสร็จนะครับก็อาจจะเป็นแค่1วัน อะไรประมาณนี้เสร็จแล้วก็อันนี้ก็บวกกันก็ได้ตัวนี้นะครับแล้วก็มานี่เสร็จแล้วก็รื้อแบบบ่มคอนกรีตนี่อาจจะ1วันก็บวกกันก็ได้ตัวนี้ เสร็จแล้วก็มางานถมดินถมดินก็อาจจะแค่1วัน ก็ได้ตัวนี้นะครับ พอจากนั้นต่อมาปั๊บเนี่ยเราก็จะมี ในส่วนของ bar chart นะครับ bar chart ลองดูนะครับถ้าสมมติว่า ตรงนี้เราเริ่มงานตั้งแต่วันที่1นะครับใช้เวลาแค่1วันเห็นไหม อันนี้คือผมแค่ตัวอย่างนะเป็น bar chart แต่ว่า bar chart พวกนี้เราก็จะใช้ เทคนิคจากการที่เราทำตัวแผนงานเนี่ยเอามาล้อนะครับเพราะงั้นตรงนี้มันก็ต้องเป็น100นะครับเป้าหมาย ก็คือ อาจจะได้100แต่ประมาณนี้นะเสร็จแล้วต่อมาก็คือ ในส่วนของ actual ยังไม่รู้นะ actual ยังไม่รู้เสร็จแล้วก็เป็นกิจกรรมต่อมาก็มี2วันก็จะอยู่มาตรงนี้นี่เนาะ ซึ่งพวกนี้มันก็จะเขียนเองอันนี้ถ้าอยู่ในวีคนี้แสดงว่าต้องเสร็จนะครับต้องเสร็จอะไรเงี้ยอันนี้ยังไม่มีนะแล้วก็กิจกรรมต่อมาก็เป็น อีกวันหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวทำให้ดู นะครับตัวหลักๆก็จะมีประมาณนี้โอเคเรามีตัว description นะครับ description นะครับต่อมีวัน start นะครับ มีวัน finish มี duration นะครับจำนวนวัน กี่วัน แล้วก็มีการเปรียบเทียบระหว่าง plan แผนที่เราวางไว้กับ actual นะครับ actual ที่เราเริ่มจริงเนี่ยบางทีเราเขียนแผนไว้ว่าเราจะเริ่มวันนี้ เราอาจจะไม่ได้เริ่มวันนั้นก็ได้นะครับ แล้วเราบอกว่าแผนเราคือ 1 วันทำจริงอาจจะเป็น 2 วันก็ได้ อันนี้คือบางทีเวลาเราเห็นแผนระยะสั้นๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรา มีประโยชน์กับเราก็คือ 1 การเตรียมกำลังคน ล่วงหน้า เพราะมันมองเห็นภาพแค่เมื่อวาน หรืออีก 2 วันข้างหน้าแค่นี้เองนะครับแล้วก็การตรวจสอบเช็ค Material นะครับล่วงหน้า แต่ว่าโดยปกติแล้วเราก็ต้องมีแผนงานของ Material ระยะยาวเหมือนกันนะครับ เพราะเรื่องมันเกี่ยวเรื่องกับ เรื่องของ Cash Flow นะครับว่าเราจะหาเงินที่ไหนมาดำเนินโครงการให้มันได้ตามเป้าหมายนะครับ ส่วน 3 week เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของคนที่ทำงานหน้างานเป็นหลักนะครับ จะได้เอาไปติดตามเรื่องกำลังคนและเรื่องวัสดุนะครับ โอเค ก็จะมีตัว actual นะครับ เปรียบเทียบนะครับ actual ตัวนี้เปรียบเทียบว่าแผนเนี่ยมันมีความก้าวหน้าไปเท่าไหร่นะครับอ่ะต่อมานะครับเราก็จะมีในส่วนของ เปอร์เซ็นต์นะครับว่า สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วไอ้กิจกรรมเนี้ย เราทำมาทั้งหมดเนี่ยทั้งกิจกรรมเนี่ยมีความก้าวหน้าสะสมในช่วงนั้นเท่าไหร่ มันอาจจะไม่ได้เป็น100ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปทำสัปดาห์หน้าต่อไปเพิ่มอีกเท่าไหร่ สมมุติตรงนี้เป็น 50นะครับ ตรงนี้อาจจะได้ 20 สัปดาห์ต่อไปอีกประมาณ 30อะไรเงี้ย ก็แบบนี้ก็ได้ หรือมันไม่จบบางกิจกรรมมันไม่จบภายใน2 week ไม่จบภายใน3 week ก็ลากเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นไปเป็น week ที่4นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำตารางนี้ทั้งหมดเลยตั้งแต่เริ่มเลยนะว่าไอ้ตารางเนี้ยเราจะสร้างมันขึ้นมายังไง ตั้งแต่หน้ากระดาษเปล่าๆเลย แล้วก็จะเขียนวิธีการใช้สูตร ซึ่งเราจะประยุกต์มาจากตัวการทำแผนงาน อยู่แล้วที่เราเคยทำไปแล้วนะ 5-6 EP ละตัวนั้นน่ะก็อาจจะไม่ต้องพูดเยอะแล้ว เราก็ลากตัวนั้นมา ปรับประยุกต์ใช้แล้วก็เพิ่มบางฟังก์ชันเข้าไปนะครับ เช่นฟังก์ชันการทำกราฟติดตามความก้าวหน้าไอ้ที่เป็น100เนี่ยก็คือเขียนพิมพ์เต็มนะแต่ถ้าเกิดเราพิมพ์ 20 25ไอ้ตัวแท่งชาร์ตตัวเนี้ยมันก็จะหดสั้นลงนะครับตามที่เปอร์เซ็นต์ เราใส่ไปนะครับโอเค สิ่งแรกที่เรามีก็คือ description ถูกไหมก็คือรายละเอียดงานที่เราจะต้องทำนะครับก็คือระบุไปไอ้มันละเอียดที่สุดนะครับ ติดตั้งก็คือเรามองงานเล็กๆนะครับใส่เข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นกิจกรรมติดตามงานแต่ละวัน แล้วก็ระยะสั้นๆ ข้างหน้าแค่ 7 วันนะครับ ส่วน last week เนี่ยเราเอาไว้สำหรับมามอนิเตอร์ในสัปดาห์นี้ ว่าสัปดาห์ที่แล้วเราทำอะไร สัปดาห์นี้เราจะทำอะไรต่อ แล้วเราจะเสร็จอะไรในสัปดาห์นี้ ถ้าไม่เสร็จสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้า เราจะทำต่อจากงานนี้ไปอีกเท่าไหร่มันถึงจะจบกิจกรรมนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือการ monitor 4 week นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไอตัวแผนงานที่ผมทำไว้เนี่ยมันสามารถทำไปถึงสัปดาห์ที่ 4 สัปดาห์ที่ 5 สัปดาห์ที่ 6 ได้ เสร็จแล้วเราก็ลากเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าพยายามทำกราฟเนี่ยโดยที่ เวลาเราทำ3 week นี้เสร็จแล้ว แล้ว week เนี้ย this week เนี่ยจะกลายเป็น last week ครั้งต่อไปใช่ไหมบางทีเราอาจจะไม่ต้องไปนั่ง copy แก้ใหม่ แล้วก็สามารถเอามา run อยู่ในชีตเดียวกันได้ทั้งหมด ซึ่งอันนี้เดี๋ยวมันเป็นเทคนิคที่จะมาสอนใน EP ถัดไปเนาะ EP นี้เดี๋ยวจะพูดถึง ส่วนของ ความสำคัญของ 3 Week ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเรื่องของการใช้ตัว ซอฟต์แวร์ Google Sheet หรือการสร้างตัว 3 Week ด้วย Google Sheet เนี่ยเดี๋ยวผมมาสอนใน EP 2 แล้วกันนะครับโอเค รายละเอียดงานของงาน จริงๆ แล้วอีกอันหนึ่งที่ผมขาดไปนะก็คืออาจจะแทรกก็ได้ ตรงนี้แทรกไปก็คือส่วนหนึ่งที่ต้องมีก็คือใครนะครับใครเป็นคนรับผิดชอบงานตัวนี้ลงไปเลยก็ได้นะครับ หรือดีกว่านั้นก็อาจจะใส่เรื่องจำนวน material จำนวนแรงงานลงไปก็ได้ หรือแทรกเลยก็ได้นะครับว่านาย A รับผิดชอบ จริงๆ เวลาถามว่าใครรับผิดชอบก็อาจจะมองถึง คนคุมงานเป็นหลักหรือ headman หรือชุดทีมอะไรเงี้ยเป็นผู้รับผิดชอบก็อาจจะเติมมาก็ได้นะครับ ก็คือใครเป็นผู้รับผิดชอบ หรืออาจจะมีอีกช่องหนึ่งทรัพยากรที่เราใช้เช่น เครื่องจักรอุปกรณ์ วัสดุอะไรเงี้ยอาจจะใส่ไปด้วยก็ได้ แต่ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าแผนงานของเราตอนนี้มันเป็นแผนสั้นๆนะครับโอเค ทีนี้แล้วไอ้ 3 week เนี่ย เวลาเราทำ 3 week เนี่ยจริงๆแล้วมันมีความจำเป็นต้อง สอดคล้องกับแผนงานหลักนะครับ เพราะว่าเราแค่คัดส่วนหนึ่งของแผนงานหลักมาใส่ในแผนงานย่อย ต้องมองว่า 3 week เนี่ยคือแผนงานที่เราดูกิจกรรมแค่ 7 วันใช่ไหมเพราะงั้นมันจะเป็นแค่การเอาแผนงานหลักมาย่อย เพราะบางทีแผนงานหลักเนี่ยเราจะเขียน กิจกรรม 20-30 กิจกรรมลงไปเนี่ยกว่าจะจบงานแค่100กว่าวันเนี่ยอาจจะมีถึง 2-3 พันแถวเนอะไหมเพราะงั้นเอาไว้ที่รายละเอียดย่อยๆ ที่เป็น work breakdown ย่อยๆเนี่ยเราก็คัดลงมาใส่ไว้ในส่วนของ 3 week แทนนะครับอ่ะมีอะไรบ้างครับ มีรายละเอียดงานก็คือ description ผู้รับผิดชอบนะครับ ทีนี้การเชื่อมโยง เราจะเอากิจกรรมอะไรมาเขียนในตัว แผนงาน 3 week ก็คือเอามาจาก master นะครับเอามาโยงเข้ากับแผนงาน 3 week ทีนี้เนื่องจากบางอย่างในแผนงานที่เป็นแผนงาน master เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะ fix เพราะว่ามีเรื่องของ milestone มีเรื่องของการกำหนดเรื่องของงวดงานต่างๆเนี่ยมันบังคับอยู่ในนั้น ทีนี้บางทีการที่เราจะไปทำกิจกรรมบางตัวให้มันมีการ ยืดหยุ่น แล้วก็สามารถปรับปรุงได้ง่ายในตัว master มันอาจจะยากและเสียเวลา เพราะงั้นเราอาจจะไม่ค่อยได้ปรับตัว master แต่กิจกรรมหนึ่งนั้นเนี่ยเราอาจจะยกลงมาเขียนในส่วนของ 3 week แทน ซึ่งบางอย่างมันอาจจะเร็วกว่า master บางอย่างมันอาจจะช้ากว่า master แต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้เลยก็คือ วัน วันที่เป็นกิจกรรมเรื่องของ milestone ณ จุดที่เราต้องตรวจสอบงาน เช่นงวดงาน การส่งพื้นที่ จุดสำคัญสำคัญอันนี้ก็กำหนดเป็น milestone แล้วแต่นะครับ milestone เนี่ยแล้วแต่ว่าความสำคัญของงานเนี่ยมันอยู่ช่วงไหน และจะกำหนดตรงไหนเป็น milestone อันนี้ก็แล้วแต่เดี๋ยวเราไปเรื่อง milestone เนี่ยจริงไม่ได้ยากอะไรนะก็ไปดูอย่างงวดงานเนี่ยกำหนดวันส่งงวดงานนั่นก็เป็น milestone เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าส่งงานไม่ได้ตามงวดเนี่ย ก็เหมือนเราผิดสัญญาถูกปะสัญญามันบอกว่ากำหนดให้เราทำ30 วันเสร็จ1งวด แล้วบอกเราไปทำ40 วันอย่างเงี้ยนี่ก็ผิดงวดแล้วอาจจะไม่มีสัญญาปรับในระหว่างงวดถูกปะแต่มันก็อาจจะมีผลกับ cash flow ของผู้รับเหมา หรืออาจจะมีปัญหากับการจ่ายเงินนะครับ owner บางทีเบิกเงินมาเนี่ยเก็บไว้ไม่ได้นะต้องจ่ายออกนะครับ เพราะว่า บางอย่างหมายถึงว่ามันเป็นการบริหาร cash flow ของเขาครับต้องมีรายจ่าย ต่อมาก็คือ การติดตามความคืบหน้าและรายงานสถานะก็คือในส่วนของตรงนี้นะครับตรงนี้ของอันนี้เนาะ อันนี้ กับอันนี้แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวนี้อันนี้ก็คือการติดตามความคืบหน้าและรายงานสถานะ ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นรายงานสถานะ เพราะว่าอย่างเหมือนเราที่บอกว่า สัปดาห์ที่แล้วกิจกรรมงานฐานราก ปรับ ทรายเทลีนนะครับทำได้สะสม 50% สัปดาห์นี้เป้าหมายก็คือทำเพิ่มเติมให้ได้ 30% และอีก 20% ก็คือทำในสัปดาห์ถัดไป อันนี้เป็นการรายงานแผน ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงกับ master หรอก แต่ว่ามันอยู่ในกรอบของ master อยู่แล้ว งาน เทคานชั้น 1 สัปดาห์ที่แล้วนะครับเข้าแบบเทคานได้สะสมแล้วประมาณ 60% นั่น สัปดาห์นี้เป้าหมายเราก็คืออีก 30% แล้วสัปดาห์ต่อไปไม่เกิน 2 วันของสัปดาห์ที่ต่อไปนู้นนะครับ ก็อาจจะแล้วเสร็จภายใน 3 วัน ก็แสดงว่างานตัวนี้อาจจะทำอีก 7 วันบวก 3 ก็อีก 10 วัน ก็คือแล้วเสร็จอะไรอย่างนี้นะครับโอเค อันนี้คือเป็นการติดตามและรายงานสถานะความก้าวหน้านะครับ เหมือนที่บอกครับว่า แผนงานเนี่ยมันมีความสำคัญนะครับ แต่ว่าถ้าเราเขียนแผนขึ้นมาต้องบอกก่อนนะครับ การเขียนแผนเนี่ยบางคนบอกว่ามัน เขียนขึ้นมาเพราะว่า consult ต้องการอะไรเงี้ย เพราะงั้นผมบอกว่าการเขียนแผนเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีใครต้องการแล้วครับคนที่ต้องการก็คือคนที่เอาแผนไปใช้งาน แล้วก็การทำงานร่วมกัน การเข้าใจกิจกรรมของงาน ตรงกัน อันนี้คือแผนนะครับ เพราะงั้น คนที่ทำงานฝั่งนั้นก็รู้เรื่องว่าต้องทำอะไร คนที่จะจัดซื้อก็รู้เรื่องว่าต้องทำอะไร คนที่จัดหาแรงงานก็รู้ว่าต้องหาจัดหาแรงงานเมื่อไหร่ คนที่ต้องหาเงินก็รู้ว่าต้องหาเงินเมื่อไหร่ อันนี้ก็คือแผนงานเพราะงั้นแผนงานเนี่ยไม่ได้เขียนขึ้นมาเพื่อตบตาใครนะครับ เพราะว่า คือการเขียนแผนขึ้นมามันต้องเอาไปใช้งานได้จริงนะครับแผนงานที่เราเขียนขึ้นมาหลอกๆ หรือไม่ได้เอาไปมอนิเตอร์ไม่ได้เอาไปใช้งาน ไม่ได้เอาไปติดตาม อันเนี้ยมันก็เป็นแค่ภาพกราฟสวยๆ เอามาแปะเล่นๆนะครับว่าเอ้ยเรามีแผนงานนะ แต่ความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้มอนิเตอร์แผนงานเลย อันเนี้ยไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะงั้นมีแผนงานต้องเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็คือเอามาใช้ติดตาม ปรับแก้แผนปรับแก้ได้นะครับ แต่ว่าปรับแก้แบบมีเหตุผล และเพราะว่าคนที่วางแผนก็ต้องมี skill มีประสบการณ์ในการจัดการทรัพยากรนะครับ รู้ปริมาณงานในกำลังคนนะครับว่ากำลังคนเท่านี้มันสามารถผลิตงานได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ส่วนต่อมาประโยชน์ของมันเนี่ยประโยชน์ของ 3 Week นะก็คือมันทำให้เราเห็นภาพรวมของงานในระยะสั้นนะครับทำให้ทีมงานรู้ว่างานที่ต้องทำในช่วง3สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์นี้สัปดาห์ถัดไปเนี่ย ต้องทำอะไรบ้าง ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเตรียมตัวงาน เตรียมความพร้อมได้ดีขึ้นนะครับ สมมุติว่าเราทำงานพลาดในสัปดาห์ที่แล้ว เราก็มีโอกาสที่จะแก้ตัวในสัปดาห์นี้ หรือสัปดาห์นี้มันรู้สึกจะวิกฤตมาก เราก็อาจจะ ถ่ายงานของสัปดาห์นี้ไปสัปดาห์หน้านิดหน่อย อันนี้มันก็ทำให้เราสามารถยืดหยุ่นในการทำงานได้นะครับ อาจจะไม่ได้กดดันมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำงานโดยที่ไม่มีแผนงานอะไร ในแต่ละช่วงเวลาเลยเนี่ย อันนี้เราอาจจะ เหนื่อย ทีมงานก็เหนื่อย คนอื่นก็ไม่รู้กับเรา บางคนเนี่ยกางแต่แผน master แต่ไม่รู้เลยเนี่ยว่าสิ่งที่ master บางอย่างเนี่ยมันโดนเปลี่ยนแปลงไปโดย 3 Week เพราะงั้น 3 Week ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปจาก master เราก็ต้องเอาตัว 3 Week เนี่ยเข้ามานำเสนอ แล้วก็ชี้แจงทีมงานให้รับทราบจะได้มีการทำงานไปในทิศทางเดียวกัน โอเค ต่อมานะครับ นอกจากมองเห็นภาพรวมในระยะสั้นแล้วเนี่ย มันทำให้การประสานงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างอย่าลืมว่าการวางแผนงานในช่วงสัปดาห์ หรือบางคนอาจจะต้องเตรียมงานสัปดาห์ถัดไปเนี่ย มันก็ทำให้การประสานงานแต่ละฝ่ายเนี่ยมันมีข้อมูลที่ตรงกัน แล้วก็สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นนะครับ ประมาณนี้ เนื่องจาก 3 Week มันเป็นแผนงานระยะสั้นถูกไหมเพราะงั้นแผนงานที่ดีต้องปรับแผนแก้ไขได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่ใช่แผนรู้ว่าจะ late ก็ยังไม่ยอมปรับ รู้ว่าจะใช้ไม่ได้ก็ไม่ยอมแก้อะไรเงี้ย แต่การแก้เนี่ยมันก็ต้องมีสาเหตุและเหตุผลรองรับด้วยนะครับ หากมีปัญหาหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนแผนงานให้เหมาะสมได้โดยทันทีนะครับ เพราะว่าแผนงาน เราเป็นคนเขียนแผน เราเป็นคนใช้แผน เราเป็นคนติดตามแผน ถ้ามันมีปัญหาระหว่างทางด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่มันต้องปรับแก้ไขได้โดยทันทีนะครับ โอเค ต่อมานะครับก็คือลดความเสี่ยง ทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับ แต่ถ้ามี การที่เราจะรู้อนาคตรู้แผนล่วงหน้าเนี่ยก็ช่วยทำให้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มีการหาแนวทางแก้ไขปัญหาได้ทันเวลานะครับอ่ะทีนี้ก็สุดท้ายแล้วก็อาจจะมีประโยชน์ในการ เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการทรัพยากรนะครับ นอกจากแผนงานหลักเนี่ยเอาคือแผนงานหลักเนี่ยมันมีผลกับการจัดหาเงินทุนที่จะมาดำเนินโครงการใช่ไหมอันนั้นก็คือเป็นตัว cash flow แต่อย่าลืมว่าการที่เราทำแผน 3 week เนี่ยมันทำให้เราจัดการทรัพยากรที่อยู่ในมือเนี่ยปัจจุบันที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยได้อย่างดีขึ้นนะครับ บางทีเราทำไปสัปดาห์นี้เราเห็นมองวัสดุอยู่ว่าสัปดาห์หน้ามันไม่น่าจะเพียงพออะไรเงี้ยมันอาจจะมีการ request นำเข้าเพิ่มเติมอะไรเงี้ยรู้ล่วงหน้าว่าทรัพยากรเนี่ยต้องมีอะไรบ้าง เพราะว่าอย่าลืมว่าแผน 3 week มันเป็นแผนระยะสั้นนะครับที่เราจะต้องลงมือทำงานจริงจังอะไรเงี้ยจะได้จัดเตรียมได้อย่างเหมาะสมนะครับ แล้วก็ลดการสูญเปล่า ลดการสูญเปล่าทั้งวัสดุ ลดการสูญเปล่าเรื่องของเวลานะครับ อย่าลืมว่า แรงงานมาทำงานนะครับแล้วไม่ได้งาน อันนี้ก็เป็นการสูญเปล่าสูญเปล่าทั้งเงินสูญเปล่าทั้งเวลานะครับ ประมาณนี้โอเค ก็ หลักๆ ทีนี้เวลาเราทำงานเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาเราใช้ตัวแผนงาน 3 week เนี่ย ถ้าสมมุติว่าสัปดาห์นี้นี่คือตัว last week นะครับเป็น last week นี่เป็น this week นี่เป็น next week พอรายงานสัปดาห์นี้ผ่านไป เราจะมอนิเตอร์กิจกรรมอยู่ที่ this week เพราะงั้นสัปดาห์ถัดไปตัว this week มันจะกลายเป็น last week next week ก็จะกลายเป็น this week แล้วสัปดาห์ถัดไปของ next week ก็จะกลายเป็น next week ของที่เราจะมามอนิเตอร์ต่อนะครับ ซึ่ง ในส่วนของกราฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับไปให้ดูที่ตัวกราฟแล้วกันนะครับ ที่ผมสร้างไว้ซึ่งเดี๋ยวจะมาสอนโดยละเอียดนะครับเดี๋ยวสอนโดยละเอียด อ่ะเดี๋ยวกลับไปที่ตัว อ่ะอันนี้นะครับอันนี้โอเคอันนี้คือเป็นตัว Google Sheet นะครับ Google Sheet เดี๋ยวเอามาดูก่อน เพราะงั้นเวลาเราทำงานเนี่ยเราเห็นว่าเวลาเราทำงานตัว bar chart Gantt chart ตัวนี้อ่ะตัวนี้ก่อนนะเวลาเราคีย์เปอร์เซ็นต์ความก้าวหน้านี่50นะครับสัปดาห์นี้อาจจะเป็น 30 สัปดาห์นี้อาจจะเป็นเท่าไหร่ครับ 20 ประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะมีกราฟตัว actual เนี่ยมันยังไม่มีหรอกเป็นศูนย์ไปก่อนแล้วกันนะครับ มันยังไม่มีแต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆ อาจจะ เคย plan ไว้ 50ทำจริง 30 อย่างเงี้ยนะครับ ตรงเนี้ยก็ยังไม่เกิดขึ้นก็เป็นศูนย์แสดงว่าสัปดาห์นี้เราล่าช้าไปเท่าไหร่ล่าช้าไป 20 ถูกไหมไอเนี้ยโอเคมันเป็นความสัมพันธ์ของเรื่องเวลาแล้วอันนี้อาจจะไม่พูดถึงเอาแค่ตรงนี้ก่อนว่ามันทำยังไงนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น 80 นะครับนี่คือแผนที่เราคาดว่าเป็น 20 สัปดาห์ต่อไปนี่ก็แล้วเสร็จก็เป็นศูนย์อย่างเงี้ยก็ไม่มีอันนี้ก็เป็นศูนย์อยู่แล้วนะเพราะว่าแผนไม่มีแต่ว่าอาจจะบอกว่าตรงเนี้ยเคยปั้นไว้ 80ทำได้จริง 50 สัปดาห์นี้เคยปั้นไว้ 80 อันนี้มัน 50 มันจะมา speed จนถึง เอา 30 ที่ขาด 30 บวกกับ 20 เดิมเป็น 50 อาจจะได้แค่ 40 นะครับ แล้วก็มา actual ตรงนี้เพิ่มเติมอีก 10 ประมาณนี้ อันนี้ก็คือรายงานว่าอ่ะโอเค กิจกรรมเนี้ยแทนที่เราจะบอกว่าเราจะเสร็จภายใน 3 week แต่ว่ามันเลยมา week นี้อีก 10 วันอย่างเงี้ย อ่ะทีนี้ไอตัวกราฟนี้เนาะผมอาจจะไม่สอนใน EP นี้นะครับ เดี๋ยวขอข้ามไป EP 2 แล้วกัน มันจะไม่ยาวมาก แต่ว่าอยากจะมาพูดเรื่องความสำคัญของตัว 3 week ก่อนว่ามันสำคัญกับเรายังไงนะครับ ทีนี้ตอนนี้ผมมอนิเตอร์อยู่ที่ week ที่ 1 เห็นไหมครับ week ที่ 1 ก็คือ week นี้นะ week ที่1นะครับ อันนี้ก็คือเป็น week ที่ 2 อันนี้คือ week ที่ 3 เพราะฉะนั้นเวลาเราขยับแผนงานครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็น week ที่ 3 นี่แบบนี้ไหมกราฟมันก็จะวิ่งให้เราเองนะครับแบบนี้เนี่ยจะปรับแก้ก็คือ Copy ก้อนนี้มาแทนก้อนนี้อย่างเงี้ยครับเนี่ยนะครับ วางลงไปแล้วก็ Copy ก้อนนี้นะครับ มาแทนก้อนนี้ ถ้ากิจกรรมยังไม่จบนะ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ก็จะแก้ใหม่เป็น0 0 0ประมาณนี้โอเคไหมก็เสร็จแล้วนี่ก็ปรับ week อันนี้ก็ปรับไป สมมติว่าสัปดาห์นี้จะข้ามมานี่ถูกไหม สัปดาห์นี้จะข้ามมานี่ สัปดาห์นี้จะข้ามมานี่ ก็แก้ง่ายเลยแก้ตรงนี้เป็น4นะครับ week มันก็วิ่งให้เรา แล้วก็ Copy ก้อนนี้นะครับ ข้าม มาฝั่งนี้นะครับโอเค อันนี้ก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ก็ไปเขียนแผนใหม่ เพราะว่า 3 week เนี่ยมันเป็นการ คาดการณ์นะครับคาดการณ์หรืออาจจะแล้วเสร็จก็ได้ สมมุติว่ากิจกรรมเนี้ยมันเสร็จแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องลบ เราก็แค่ซ่อนมันไปแค่นี้เองนะครับ แล้วก็กิจกรรมอื่นขึ้นมาแทน ประมาณนี้ ถ้ากิจกรรมนี้เสร็จแล้ว เราก็อาจจะซ่อนกิจกรรมนี้ไป แล้วก็สร้างกิจกรรมที่ 3 เพิ่มขึ้นมาข้างล่างนึกออกไหมไม่จำเป็นต้องไปลบมัน แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราอยากจะย้อนกลับมาตรวจสอบ มันก็กลับมาตรวจสอบได้ไม่ยาก นะครับ มันก็มีอยู่แล้วอย่างเงี้ยแค่นี้เนาะประมาณนี้ ส่วนไอ้วันที่เนี่ยเราก็คีย์ไปเรื่อย อันนี้ข้ามมานี่ อันนี้ข้ามมานี่ก็พิมพ์เลขตรงนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอาจจะเห็นว่ามันมีเป็นแถบสี แดงอยู่เนาะก็คือเป็น this week เพราะฉะนั้นเวลาเราทำรายงานเนี่ยอย่าลืมว่า this week ต้องอยู่ประมาณนี้ หรือว่าอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ เพราะงั้น this week ตัวนี้มันจะวิ่งให้เราแล้วนะเพราะว่ามันการบังคับข้อมูลเข้ากับในส่วนของ today นะครับเป็น today ไหม ถ้ามันเท่ากับ today ก็จะให้มันแสดงผลเป็นสีเข้มประมาณนี้แตกต่างไหมจะมีสีวิ่งอยู่ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นสัปดาห์ที่5เห็นไหม today ก็จะวิ่งมาอยู่ฝั่งนี้ เพราะงั้นไอ้แบบเนี้ยมันจะง่ายกว่าการใช้ 3 week แบบอื่น แต่ว่าเราก็ต้องมาเข้าใจเรื่องการใช้สูตร การผูกสูตรนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากอะไรมาก เพราะงั้นใครที่ฝึกทำในส่วนของ แผนงาน ด้วย Google Sheet ที่ทำมา 5-6 EP แล้วนะอันนั้นก็ไปฝึกแล้วก็จะเข้าใจในส่วนของการทำตัว แผนงาน 3 week ที่ผม แสดงให้ดูเนี่ยก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ งั้นตอนนี้เราก็น่าจะพอมีความรู้ความเข้าใจในการใช้แผนงาน 3 week ว่าเรามีแผนงานรายเดือนแล้ว ทำไมเราต้องมีแผนงาน 3 week แล้วทำไมเราต้องมีแผนงานประจำวันนะครับ แผนงานประจำวันเนี่ยละเอียดกว่านี้อีกนะครับละเอียดกว่านี้อีกคือละเอียดสำหรับคนที่ ต้องลงมือปฏิบัติงานจริงๆและคนที่เขียนแผนงาน 3 week หรือเขียนแผนงานประจำวันเนี่ยก็คือคนที่ ลงมือทำงานจริงจังนะครับ ประมาณนี้นี่คือแผนที่เรามอนิเตอร์แล้วก็มีการรายงานความก้าวหน้าแต่ละ week รายงานความสะสม week นี้ต่อจาก week ที่แล้ว week ที่แล้วเราทำได้สำเร็จเท่าไหร่ week นี้เราจะทำเพิ่มเท่าไหร่แล้วถ้าทำเพิ่มสัปดาห์นี้ไม่เสร็จจะเหลือสัปดาห์หน้าเท่าไหร่ นะครับประมาณนี้เพราะงั้นเดี๋ยว EP ที่ 2 เร็วๆนี้มาเจอกันสำหรับ EP 1 นะครับทำความเข้าใจรู้จักความสำคัญของ 3 Week Schedule นะครับ ไว้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ